ปรับมุมไงครับ ปรับกล้องไงครับ สวัสดีครับ
ถ้าล็อกตามคันแล้วมันจะได้ปริมาณที่มันน้อย
อยากเอ็กซเรย์ก็ เข้าไปนอน
คนเราอยู่บนรถไฟแล้วนี่รูเมทแปรงฟันล้างหน้า อันนี้ห้องน้ำนะคะ กิจกรรมบนรถไฟ กิจกรรมนะคะ
คือตังค์ไม่ถึงมาเลยนะตอนนี้
อุ้ยป้อนกันด้วยอ่ะ
เราอยู่กันที่ไหนคะ
หัวลำโพงครับ
และเราจะรีวิวการนั่งรถไฟจากประเทศไทยไป
ปาดังเบซาเราไปประเทศไทยเร็วดังเบซา
มาเลค่ะ
มาเล
เดี๋ยวเราจะรอขึ้นรถไฟตอนบ่าย 3ตอนนี้เราจะดูงานก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะรีวิวห้องนอนรถปรับอากาศกันนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ปิดด้วย
และตอนนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนไปดูการบรรทุกสินค้าหลายชนิดของรถไฟค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะเป็นสินค้าแบบแห้ง มีตั้งแต่สินค้าทั่วไปจนถึงยานพาหนะอย่างมอเตอร์ไซค์ ปกติแล้วเวลาขนส่งมอเตอร์ไซค์นะคะ ก็จะมีฐานล็อกเอาไว้เพื่อไม่ให้เกิดการขยับเขยื้อนค่ะ แต่ด้วยที่ว่าหากใช้ที่ล็อกเนี่ยก็จะสามารถบรรทุกมอเตอร์ไซค์ได้เพียงแค่ 8 คันเท่านั้น จึงมีการที่จะเลือกใช้เอาเชือกมามัดผูกไว้แทน ซึ่งทางพี่การรถไฟนะคะ ก็ได้ให้ข้อมูลว่าตอนแรกเขาก็ได้วาง layout ของลูกกลิ้งตัวนี้เป็นแบบทางยาว แต่ด้วยที่ว่าวิศวกรของไทยที่ดูแลในส่วนตรงนี้ เขาต้องการที่จะประหยัดต้นทุน จึงได้ออกมาเป็นแบบในคลิปแทนค่ะ และสิ่งที่ทุกคนเห็นนี้นะคะ ทุกคนอาจจะคิดไม่ถึงนะคะ อันนี้คือเบรกฉุกเฉินค่ะ ซึ่งเบรกนี้เนี่ยเขาจะใช้ของรถไฟสมัยก่อนนะคะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของด้านล่างของการรถไฟบ้างนะคะ คือผู้ที่ต้องการส่งพัสดุเนี่ยเขาจะต้องห่อพัสดุมาให้มิดชิดแข็งแรงค่ะ ซึ่งถ้าเป็นทหารสดก็ต้องใส่กล่องโฟมมาให้นะคะ โดยการรถไฟเขาจะไม่มีการรักษาอุณหภูมิให้ค่ะ ตัวพัสดุเนี่ยจะต้องมีขนาดกว้างไม่เกิน 2 เมตรครึ่ง ยาวไม่เกิน 1 เมตร และสูงไม่เกิน 80 เซน ขนาดของกล่องพัสดุจะต้องไม่กินเนื้อที่ในการวางเกิน 2 เมตรค่ะ ซึ่งถ้าหากอยากส่งพัสดุนะคะ จะต้องนำพัสดุมาชั่งน้ำหนักแล้วก็กรอกแบบฟอร์มค่ะ จากนั้นเนี่ยก็เอาพัสดุแล้วก็ฟอร์มที่กรอกเนี่ยไปยื่นให้กับเจ้าหน้าที่เพื่อเอาเข้าเครื่องเอ็กซเรย์แล้วก็ตรวจสอบว่าพัสดุของเราเนี่ยตรงตามข้อมูลที่ให้ไว้หรือไม่ค่ะ
ครับ
มีความสุขไห
ค่ะที่จะได้ไปมาเล นี่ roommate สวัสดีค่ะทุกคนเราอยู่บนรถไฟแล้วตอนนี้เวลาประมาณกี่โมงคะ
สวัสดีครับ วันนี้ 6:14ครับ
ก็เดี๋ยวตอนนี้เราอยู่ที่ราชบุรีแล้ว เราก็ต้องใช้เวลาไปถึง
ปาดังเบซา
พรุ่งนี้9โมงค่ะ เป็นไงบ้างคะอยู่รถไฟชั้นที่สอง
โอ้โห เย็นครับ สบาย แต่ว่าห้องน้ำแบบว่าเขายากนิดนึง มันเคงอ่ะ
ของกินเยอะไหม
เยอะมาก เยอะมากเลยครับ
โอ้ยแม่น้ำสวยมากเลยครับ
กิจกรรมบนรถไฟ กิจกรรมนะคะมีอะไรทำนะคะ เพราะมันเหงามาก อันนี้เป็นทัวร์จากยุโรป เขาก็จะเป็นแบบประมาณนี้นะทุกคน แล้วก็เอากระเป๋าไว้ใต้นี้ได้นู่นใต้นี้ กระเป๋าก็เอาไว้ใต้นี้นะคะ แล้วก็ที่ชาร์จอ่ะ ถ้าเป็นชั้นที่สองให้เอาปลั๊กพ่วงมา ก็จะเสียบปลั๊กตรงไหนนะ ตรงนี้ นี่ปลั๊กจะมีแค่นี้นะคะ ต่อโบกี้หนึ่งมั้งไม่แน่ใจเหมือนกัน แล้วก็จะมีพัดลมข้างบน แต่ว่าไม่ต้องเปิดก็ได้เพราะว่าหนาวอยู่แล้ว นี่ชั้นที่สอง แล้วก็อันนี้ชั้นที่หนึ่งอันนี้เป็นที่แปรงฟันล้างหน้าทุกคน ล้างตรงนี้ได้ แล้วก็จะมีถังขยะ แล้วก็เดี๋ยวเปิดห้อง อันนี้ห้องน้ำนะคะ นี่ก็จะเป็นแบบเอาไว้เข้าห้องน้ำได้อย่างเดียวอาบน้ำไม่ได้ทุกคน
เขาก็ใช้ชีวิตบนรถไฟ
เอาหมวกมาด้วยเหรอ
เพราะว่าถ้าเห็นเพราะว่าเวลาพี่นั่งรถไฟหรือว่านั่งรถ
บัสเราจะไปโหลดกระเป๋า
ก็ไม่ค่อย
ที่เกตติ้ง
และเราก็อยู่กันที่บัตเตอร์เวิร์ดค่ะ โดยทางขวามือที่เห็นเนี่ยคือท่าเรือปีนัง ซึ่งเป็นตู้คอนเทนเนอร์แล้วก็รถพ่วงทุกคันจะต้องผ่านเข้ามาที่นี่เพื่อขนย้ายค่ะ แล้วก็จะต้องทำเอกสารเพื่อส่งออกไปยังประเทศต่างๆ จะเห็นได้ว่ามีรถบรรทุกหลายคันที่กำลังต่อคิวเพื่อที่จะเข้าไปในท่าเรือ ซึ่งบางคันเนี่ยก็อาจจะบรรทุกตู้เปล่าก็ได้นะคะ หรือกำลังที่จะนำตู้กลับมาคืนค่ะ โดยสินค้าส่วนใหญ่ที่เข้ามาก็จะมาจากประเทศไทยที่มีกำลังการผลิตสูง และก็จะส่งไปหลายประเทศไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์และก็ทางฝั่งยุโรปค่ะ
คือเป็นเมืองเป็นคนชายแดนเนาะชายแดนอยู่ส เออนี่แหละนะไปสตูล
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่
เป็น rest area นะครับ ระหว่างทางบนไฮเวย์ที่เราจะไปที่KL หรอ หรือไปเกนติ้งไฮแลนด์นี่แหละ
เดี๋ยวเราให้ดูวิวตรงนี้
อากาศดีอยู่
เนี่ยทุกคนมันเป็น feel แบบว่าเหมือนอยู่เขาค้อประเทศไทยเลย เดี๋ยวเราไปดูของกินข้างในกันค่ะนี่นะคะก็จะเป็นผลไม้แล้วก็มีแบบ
ซื้ออะไรซื้อผลไม้เหรอ วิแบงค์เท่าไหร่นะ
เท่าไหร่คะ
ฟังไม่ออกค่ะ
แบบลูกมาคาสิโนนะ ได้บอกเขาเลยเขาจะ
เมนู
ชื่อเมนูว่าอะไรคะ
ข้าวผัดฮะ
ก็คือรสชาติเหมือนข้าวผัดไทยเลยใช่ไหมแต่ว่ามันมีอะไรนะ เหมือนน้ำพริกอะไร
เหมือนน้ำพริกอะปลาร้าบองป่ะ นาติเลมัสแล้วก็กินกับชามเปงไอซ์
คุณเคย กินน้ำพริกมะเขือเทศไหมครับ ที่ทางเหนือเขาจะกินกับ
ไม่เคย
แคบหมู
อ๋อ น้ำพริกอ่องนะ
ใช่ประมาณนั้น
มีอะไร
อันนี้อะไรไก่
อันนี้น่าจะเป็นไก่ทอด แต่ว่าไม่มีความกรอบเหลือแล้ว
อันนั้นล่ะตรงกลาง
ตรงกลางก็จะเป็น น้ำพริกอ่องกับกุ้ง แค่นั้น
อันนี้อะไรหมูป่ะอันนี้มันเป็นแบบนะเอาไป
อันนี้บรรยายรสชาติไม่ถูกอ่ะ อันนี้มันคล้ายๆผัดไทย
ไม่
แต่ว่าหมายถึงว่า
เหมือนกินผัดเผ็ด เหมือนผัดเผ็ดเคยกินผัดเผ็ดปะ
มันเหมือนกินผัดเผ็ดที่ไม่เผ็ด
ใช่
อารีวิวน้ำ
ต้องรีวิวด้วยเหรอ
รังนกแท้ ในซิงซิงอี